เข้า
ดีๆเด้อยามปลาเนื้อปลาหลาย
ตั้งไหนถ้าแล้ว เข้าในมุนเลย เข้า มันก็เที่ยวไปก่อนก็ไปเที่ยงที่เขา ไปยามนั่ง
จากเข้ามันสามบ้าน
เขาจะขาด
สิคั่วบ่เนี่ย
ม่วน นึกแล้ว
จ้าคั่วไว้
มาจะโดนเนี่ยค่ะว่าที่ว่าให้เรา
อืม
มาแล้วบอก นั่นน่ะตาที่เหมาแต่น้อยไปกิน อ้าว ปืนผาหน้าไม้น่ะมันนั่นเดี๋ยวที่เอาไว้ให้ทนายจับก่อนเราก็มายิงมันเท่านี้ให้เขาว่า
เดินบ้าน ละโมดปืน
ยิงปั๊บ ยิงจังใดดอกว่านอดแนดก็เฮียเบิดนะฮะ
อืม
ได้เงินดีแล้ว ให้ลูกให้หลาน บัตรเอาเก็บออกแล้วนะ
ฟังสิ
ยาชำนาญ เพื่อมาบ้าน เต้า ว่าเกียโดนละ
อืม นี่ปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอยู่สายายนะ
สองสามเดือนแล้วว่าโอ๊ยกระดูกกระเพียก
นั่นแล้ว อืม
ขา
แต่สะอ่อนท่านหรอกอัน
โอ้
โอ้
เอาอันเขาตักเขาไปเอาเบ็ดไปเลี้ยงนะ
มันเขาไปซีดอันนั้นติ
เบ็ด อย่างของเขานะฝรั่งเขา
เบ็ดนั่นแหละอืม
เลี้ยง ก็อ้วนมันก็ไปเอามาถาม
อืม
มันว่ามันตัวใหญ่ ตัวใหญ่โอ้ยไม่ได้กินเด้อ เอา เจเลเจเลถือว่าให้เราแต่ว่า
อืม อืม
สมมติเดี๋ยวจัง
ไปเนี่ยเล่าขึ้นไปเนี่ย
ลูกแกเก่งนะ
ที่
ขอกินน้ำมูก็ได้มันก็จะเป็นที่ ที่ใดเขาก็ซื้อมามัน
อืม
เป็น
บางคนเขาก็
บ่ซื้อประหยัด
ประหยัดแล้วขอกินน้ำมูลางคนนะ เป็นนิสัยที่เด็กน้อยก็ได้
เป็นนิสัย
เด็กน้อยนี่เป็นนิสัยอยู่เด้ บ่เห็นบอกอันอีใบเฟิร์นนะ ตัวคนหมู่ก็ว่าหมู่คน
คันบ่ขอจบก็ว่าบ่ขอจบคันขอจบมันก็บ่ได้จบเป็ดบ่ได้เป็ด ทานเรา ถาม จบแล้วก็บ่มีผู้มาขอจบ
เป็นไหนว่าได้อ้างว่านี่ก็ได้ อ้างอย่างละเมียดนี่ก็ได้
พี่ไอจนว่าถามว่าที่ ให้เสียเงินจากบ้านจนมาแผน เพื่อที่ได้ถามว่าถาม ว่าบ่ถามจ้าเสียที่พัดถามโทรถาม เฮาอัน ยื่นเอกสารสองเที่ยวสามเที่ยว แล้วก็บ่เห็นหั้นนะ เอาไปให้มันก็เลย
เอกสารบ่ครบว่าติ
บ่เห็น จะไปไว้ใด โอ้ เขาจ้างเลย เขาเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว แล้ว ไม่ใช่แล้ว เอาไป
มีแต่สมบ่เข้า
เอาเฮ็ดไว้จนว่าเขาแห้งแล้ว ที่อันแล้วเราเหลือน้อยแล้วไว้จังได๋ ปีที่แล้วเก็บถุงปุ๋ยผู้เดียวตัวหลายวันก็บ่เก็บใส่แต่เก็บหมดแล้วก็ดีแล้วเด้อ หลายวันมาเก็บถุงปุ๋ยใส่ได้เด้อ
วาสนาเพิ่นดี
แล้วก็ว่าละ บ่ได้ถามยายออดนะว่ายายออดเฮ็ดทานให้กูบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกซะเนาะ ก็ว่านะ
สิได้เลียนแบบเขาบ่
วาสนา
เออ ไปเฮ็ดคือเขาอะนะ เขาเฮ็ดจังได๋ เขาเฮ็ดจังหวัด บ่ได้ไปไฮ่ไปนาซะนะ
ว่าแม่นบ่มี ว่าก็ได้เบียร์กิน คนเฮ็ดให้กินก็เบียร์กิน เขาน่ะ คนบ่อยาก
โอ้
บัดนี้มีหามาแล้วนี่
คันบ่มีเขา มีแต่ข้าวกินเงินบ่มีใช้เองเดี๋ยวสิกุ้มกินเลยก็ว่า อะไร เฮ็ดเป็นชิ้นซะก่อน เฮ็ดแม่เป็นชิ้น เป็นชิ้นแล้วเขาก็ค่อยมาถู ถู ถูออกคือเขาอัน อันนั้นเนื้อเนี่ย
เป็นชิ้น เฮ็ดแต่แบบนั้นล่ะ แบบใหญ่น้อยเพิ่นว่า
แล้วก็จะแม่จะโดนลงที่ดิน
ถนัดโตถนัดเพิ่นเนาะ นี่ก็สิเอาตีนแล้วอันฮับไว้เนี่ย ให้มันเต้นลงเนี่ย
ฮับใส่แล้วก็เจ็บตื้ม
เออ ก็สิกวบกวบกันอยู่หั่นตั๊ว
หัน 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 มันก็ลอกออก
แม่น
ขี้ทรายว่าติบัดเนี่ย เออ จะมาเขียนหนังสือขี้ขวา
คุณพ่อลูก
เออ สงสัยแม่ตู้หัดเขียนขวาซื่อๆ ว่ะ เฮ็ดหยังกะซ้าย จับจกกะซ้ายเด้ล่ะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วกะ
อัน
เกี่ยวข้าวขวาอยู่ ดำนาขวาอยู่
ใส่เสียบมันเอา เสียบมันใส่บ่ เสียบมันใส่สิ
แต่ว่าอันกะขวาหั่นล่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดหยังกะซ้ายนะ อันห้อยมาลัยก็ไปทางซ้าย อัน เออ ครูได้ว่าอยู่ เอ้า แหงซ้ายบ่ว่าซั่น เอ้า แหงเขียนขี้ขวา น้องออมเด้ มันขี้ซ้าย คะ
เสียง
เออ จ้า
อ้าไปรูดของก่อน
รูดแล้วดิไปกับไอ้ไอ้
เอาสีอีหลีบ่พี่ไอ้แม่นของเพิ่นว่าอีหลี
เนี่ย
เอาดีอยู่เออ
บ่อันละก็ขี่ข้างนี้เอาไปเทื่อละแผง ละแผงที่ได้
อ๋อ
มันมื่นนะมันจับบ่ถนัดนะเนาะ
อืม ตายไป
ถีบ
ตี หืม เอาไว้ดีละพี่ใส่ให้ดอกเงินก็ได้
เงินเบิดแล้ว
บ่
เงินเบิดแล้วโอนให้ลูกสาวเมื่อวาน 15,000
เออ พี่ใส่ให้ดอกเนาะ ไว้ละ
ไม่มีเงินเสียเงินปันกันกับตาคนละร้อยนะ
เออ
ของเจ้ารัสเซียนะตัวบักใหญ่ๆลายๆนะ
รัสเซีย ตัวใหญ่ๆลายๆขาวลายขาวลาย
อือ อือ ของค่อยอีกอุ้ยเห็นบ่ล่ะ
ดำ ของเจ้าเหลือง
ของค่อยเหลืองเจ้ามีแต่เหลือง
ของฉัน เอออันนั้นมันเหลืองเด้อ
อือ
ของฉันมันขาวดำ
มันนี่อันรุ่นนี้ ผสมรัสเซียได้ป่ะนี่
นี่
อีกเสียงอัน ไก่อันตึ้มต่ำตึ้มต่ำนะ
อืม
แล้ว มาบ้านมาค่ำก็บ่มาบ่มาค่ำก็บ่ได้
อืม
ไก่ขึ้นคอนเดี๋ยวเราค่อยได้มา ถ้าฉันน่ะกวนกันตกน้ำแล้วก็บ่มีพวกขึ้นก็ ปลาดุกก็สิดึงไปกินตัว ถ้ามัน บ่มีใบตองก็บ่ได้เฮ็ด
เออ
เอ้านั่งเบิ่งหมู่ซื่อๆก็เอาไปมาก็เฮ็ดเป็นหั่น
อืม
พากันมาเฮ็ดกับป้าอาดนั่นล่ะ
ท่านใหญ่อันนั้นเราก็บ่ว่าเราเนาะนางเบิ่งในส่วน
เฮ็ด เออ นั่งเบิ่งนั่งนอนเบิ่งนั่งเบิ่งจี้ตองให้หมู่ซื่อ
อืม เออ
ไปมาก็เฮ็ดเป็น บ่งามบ่ได้ไปว่าผู้
เออ
พากันเฮ็ด เขาก็เฮ็ดเล่น เฮ็ดเล่นได้ล่ะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
แต่ว่าเฮ็ดได้พากันเฮ็ดกัน ค่อยได้เฮ็ดเป็นลีกเป็นลีกแล้วค่อยๆเอามีดหูดหูดหูดคือจั่งอันเราเลาะ
อันนี้สิเอาไว้ต้มเบิดบ่ ยายตัดตรงกระดูกแล้วก็ถอดออกเทียละแสกละแสก
ดึงออก ดึงออก
เออ ดึงทั้งเทีย
เพราะว่าปลาดุก
ปลาใหญ่นะดอก คือสิมีปลาใหญ่
ปลาดุกกินแซะมันเลย
แซะไป
ปาดทั้งที่มาค่อยเอาง่าย
ให้แม่ลุกให้อัน ให้พ่อบ่วงอะไร อันนี้บ่มี
เอา เมื่อไอ้ลุงคิดว่าเมื่อใดนะ
บ่มีมือ
อ้อยไปลงเมื่อวานนี่บ่
คุณพันธุ์มันไปตัดที่ดิ
มันออกรถ รีบไปปาด
ปาด
เออ
นี่ แต่ไว้ตัวนี้ เราก็ดึงตัวนี้
จ้ะ
โอ้ย แล้วมันของให้กลัวไปแล้ว
เรี
ยบร้อยแล้ว
เออ เดี๋ยวออกไปสิ เหนียวเหนียวไอ้ นี่นี่ไอ้
มันอยู่ที่รัฐก็ไปก่อน มันอยู่กันดีแต่มันอยู่อะ นี่นางเมาไว้แต่คนที่เดินมาอยู่มันอยู่ก็อย่างนี้ อันนี้ก่อนเว้ย